สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎ ดวงของเพื่อนๆช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทาง ในการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีกรกฎคือ อัศวินเหรียญ คุณรอคอยจังหวะเกี่ยวกับการจัดการเรื่องเงินทอง สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Lover เป็นลักษณะของทางเลือก เลือกผิดกับถูก ทำดีกับทำชั่ว มีมากกว่าหนึ่งทางเลือกเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ สิ่งที่คุณคาดหวัง Wheel of Fortune คุณคุณคาดหวังให้ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในเร็ววัน หรือบางท่านก็อาจจะคาดหวังเกี่ยวกับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน เก็บไว้เก็งเก็งกำไร ซื้อเอาไว้เก็งกำไร หรือขาย เอิ่ม สิ่งที่ผ่านมานานมากแล้ว แปดไม้เท้า คุณได้เร่งการดำเนินการ เร่งกิจการงาน เร่งผลักดัน ให้มันประสบผลสำเร็จ ให้มันเจริญก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนาะ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน ราชินีไม้เท้า หมายถึง อืม บางท่านก็อาจจะอยากปรึกษา ผู้หญิงที่ มีความมั่นคง อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สูงส่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนให้คำแนะนำที่มีคุณค่า นั่นหมายถึงบางคนนะ ที่อยากจะ ไปขอคำปรึกษา กับผู้หญิงลักษณะนี้หรือ ตัวของคุณเอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเจ้านายเป็นผู้หญิง เจ้านายที่เป็นผู้หญิงจะ ให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณ จะ ให้โอกาสดีๆกับคุณ หรือคุณจะได้พบเจอเจ้านายที่เป็นผู้หญิง เจ้านายที่ว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องให้เป็นถึงระดับสูงก็ได้อะนะ หมายถึงว่าแต่ยังไงก็สูงกว่าเราอะอาจจะเป็นหัวหน้างาน เป็นเอ่อผู้ผู้จัดการ อะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสี่ดาบ คุณต้องการ อยู่นิ่งๆ เพื่อพักรักษาตัวรักษากายรักษาใจ หรือคุณกำลังวางแผน การสร้างอนาคต ให้กับตัวเองอยู่ ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือหกไม้เท้า การประสบผลสำเร็จในชีวิต การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่มาจาก ที่เกิดจากการกระทำของตัวคุณเองอะที่ผ่านมาในอดีตอะ อืม การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ จากสิ่งที่คุณทำมาในอดีต คำแนะนำไพ่บอกว่ายังก่อนนะชาวกรกฎ คุณอาจจะยังต้องแขวนตัวอยู่กับ ความอึดอัด ต้องอยู่กับสิ่งที่คุณไม่ชอบ หรือ คุณอาจจะมีอาการปวดหลัง ปวดเข่า ปวดข้อ ก็เป็นได้เช่นกันให้ระวัง เนาะคำแนะนำ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ สามเหรียญ คุณอยากจะพูดคุยเจรจาตกลงกันในครอบครัว เรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือถ้าเกี่ยวกับงาน คุณก็อาจจะอยากพูดคุยวางแผนเกี่ยวกับการสร้าง โครงสร้างของงานหรืออะไรแบบเนี้ย เจรจาต่อรองพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องงานวางแผน งานอะไรพวกเนี้ย ไพ่ใบสรุปของคุณคือ The High Priestess Princess The High Princess Princess เอ่อ ช่วงนี้คุณมีอารมณ์แปรปรวนเนาะ มีอารมณ์แปรปรวน อารมณ์ไม่คงที่ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาอะไรดี บางทีอาจจะเกิดอาการวีนเหวี่ยงไปทั่วน่ะนะ เพราะฉะนั้นก็พยายาม ตั้งสติระงับอารมณ์อย่าเหวี่ยง อย่าวีนไปทั่วเนาะ อืม ไออาการอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของคุณน่ะ จะทำให้คนรอบข้างเอ่อ ปวดหัวไปด้วย หรือบางท่านก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีรายจ่ายเยอะ หรือตัวท่านเองใช้เงิน มือเติบหรือเปล่า ก็ให้เพลาๆดูเพลาๆลงหน่อยเนาะ อันนี้มันเป็นลักษณะนิสัยของ ตัวคุณ ใช้เงินเก่ง อารมณ์วีนเหวี่ยงง่าย อารมณ์แปรปรวน โอเคค่ะ ชาวราศี กรกฎ ขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย